นี่เราอยู่ในเกม Among Us อีกแล้วนะ โอ้ยชอบเล่นจัง <laughs> คือครั้งเนี้ย เราเป็นแบบ อ่ะ เดี๋ยว อะไร เฮ้ย ยังไม่ทันได้เล่นเลย ชนะเฉย อ้าว อะไรยังไม่ทันได้เล่น งง เออ อะไรเนี่ยทุกคน ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย ได้แค่เดินไปมา <laughs> เล่นต่อ ครั้งนี้เราจะมาเล่นเป็นฆาตกรบ้าง เออ พิมพ์ เออ เออ นั่นแหละ นั่นไงทุกคน เป็นฆาตกร นี่ <laughs> แล้วกดตอนนี้ อ้าว ทำไมกดไม่ได้ เออ นั่นแหละ <laughs> อู้ ฟินเหมือนเดิม เออ ออกมา ยังอะไรยังไม่ได้ฆ่าคนเลย มีคนอยู่ไหม เอ้า มันฆ่าคนกันแล้วเหรอ โอ้โห ทำไมครั้งนี้มันไม่สนุกเลย ยังไม่ทันได้เล่นอะไรเลย มันฆ่าคนเร็วจัง นี่ครับทุกคน อันนี้ตัวผม อันนี้ก็เพื่อนฆาตกรอีกสองคน พอบอกไปแล้วว่าครั้งนี้มีฆาตกรสามคน โอ้บราวบราวบราว อันนี้ ใครบอกก็โหวตตามนั่นแหละ <laughs> อู้บราวคิวบลู เย่ ไม่ใช่ฆาตกร ฮู้ ดูสิทุกคน แต่งตัวเป็นฆาตกรเลย เป็นแบบเจสัน <laughs> วู้ ไปดีกว่า น่ากลัว มันมีคนเยอะเกิน ฆ่าคนไม่ได้ พยายามอย่าทำตัวให้มันน่าสงสัย เอ้า ชนะเฉย เอาอีกแล้ว อะไรเนี่ย โอ้ทุกคน เป็นฆาตกรสามครั้งติด อย่างโหด โอ้ แล้วแบบคูลดาวน์แค่สิบวิเอง เจ้าของแบบใจดีจริงๆ ฆ่าฆาตกรด้วยกันไม่ได้เนาะ อืม เป็นฆาตกรแบบ สองพัน ไอ คิว เลยไหม แบบ เออ เออพอมีคนรวมตัวกัน ก็ เออ นั่นอะ อุ้ย อย่า ไว้ อืม <laughs> ไว้เหรอ ก็โหวตเพื่อนไปเลยแหละ ไว้ solid no <laughs> ดีมากเพื่อนโกหกได้ดีมาก โอ้โห เออ ดีดีดีโหวตเพื่อนไป เย้ <laughs> เพื่อนออกไปแล้วครับ ว้าว ว้าว อุ้ยไว้ไม่ได้เป็นคนฆ่านะ เจสันนั่นแหละฆ่า <laughs> โง่มากเลย <laughs> ทำไมเห็นแล้วมันชอบ อืม reactor เหรอ โอเค แกล้งมันแบบทำ task นะ ทำภารกิจอะ โน่เกรียนจริง มีคนฆ่ากันยัง มีคนเข้ามาในคาเฟ่ป่ะ อืม เข้าท่อ โอ้ย เย้ <laughs> ชนะเลยทุกคน มาแล้ว เจสัน ทีนี้มันสีฟ้า โอ้โห เจสันสีฟ้า อือหือ เคสตาร์ท ฆาตกรเปล่า เอ้า แป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วทุกคน โอเคมาแล้ว ตัดคลิปเยอะจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย พลาดพลาด เมื่อกี้นี้ทุกคน อุ้ย ฆ่ามัน นั่นแหละ ตายหน้าประตูไปเลย <laughs> อู้ โอ้โห คูลดาวนานมากเลย เจ้าของนี่ ปรับได้แบบ เหมือนจะ แกล้ง แกล้ง เอ่อ impostor เฮ้ย ยังไม่มีคนเจอใช่ไหม เราได้ฆ่าคนไปแล้ว นี่ ว่าแล้วต้องเจอ แหว red เหรอ รู้ว่า red เหรอ ไอ เอฟ เอฟ เหรอ แหว แกล้งถามไปนะคุณ <laughs> โกหกแบบง่ายๆเลย ไอซอล ฆาตกรเจอเหรอ มั่วแล้วไอไอ at the door of cafeteria มันอยู่ตรงเออห้อง เออห้อง เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ห้องอาวุธอะ ที่แบบเอาไว้ เออมันจะมีภารกิจที่เอาไว้ยิงอุกกาบาตอะ I saw he run from electric ใช่เหรอ ไม่ใช่เจสันเหรอ <laughs> จะจบแล้ว อู้สีแดงคนโหวตเยอะมากทุกคน เรียบร้อย โอเค มาเล่นต่อ <laughs> สีม่วงตายทุกคน เพิ่งฆ่าไปเอง อืม มันต้องกดตรงนี้ซะหน่อย เออ นั่นแหละ แล้วก็ ตรงออกซิเจน ตัดออกซิเจนด้วย <laughs> เกลียนมาก ยังทำอะไรไม่ได้เลย ใกล้เสร็จแล้วตรงนี้ ปุ่ม ปุ่มมันคือที่ที่ impostor กลัว โอเค ยังไม่ได้ฆ่าคนเลย อ้าว โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ขอปิดแค่นี้นะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วย บ๊ายบาย